กาแฟไม่ใช่เตียค่ะเพื่อน
เราไม่เอาตังค์อย่างเดียวเลย
พนักงานดีเด่นร้านสีลมน้องแชมป์ครับผม
สาเก ขนาดนั้นยังไม่มีสาเก สาเก
ใจเย็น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 สอนครับผม
พี่สอนดูกล้องนะ เราได้สองคนแล้วนะตัวเราได้สองคนแล้ว
นะแม่เนาะนะแม่เนาะ ไม่อันนี้คือให้มันไม่ใช่จับฉลากจับฉลากนะมันไม่อยู่แล้วมันไม่อันนี้ก็ให้จริง
พนักงานขี้เมาดีเด่น
แอนโทนีแน่นอนเลยอ่ะ
เราก็ได้อยู่นะเราก็ได้อยู่นะแอนโทนี
ชื่อนี้ไม่มีวันลืม พนักงานสายหินสายดุขยันทุกอย่างเลยนะ
ของพี่เราเยอะเลยนะ
แต่นี่มองกล้องด้วย
ผมพนักงานอะไรนะ พนักงานอะไรนะ
พี่แอนพี่แอนต้องภูมิใจนะ ใส่มาดีเลย
แม่ตุ๋มเบิร์ด
คนเล่นของก็มา สีเขียวเหนียวซับ เขียวใช่เออสีเขียว
โหจับได้คนแรกเลย ป้าออกมาว่า
อย่านะคะอย่านะคะมันไม่แน่ตัว
เขียวเหนียวซับ
โอ้
เขียวเหนียวซับ
นะคะมาอะไร
เขียวแท้ด้วยทองเขียวด้วย
Lucky number is น้องแคทสีโล
อะไรอ่ะไปทีละอันเลยอ่ะ
โต๊ะเราทำไม drop down อ่ะ
เราไม่น่าเลย โอ้ไม่ถึงคิวเราอ่ะเราอุตส่าห์ฝันในตองนะ อยู่ๆก็ฝันในตองเฉย
เอาใครจับดี ให้พี่เล็กจับ
จับ ทำไมไม่จับด้วย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
พี่เล็กจะให้โชคใคร ให้โชคเมียเขา
แต่
ใครอ่ะอะไรอ่ะเออเนี่ยนะ
ไม่ใช่ต้นเราแล้วมั้งของเราม้วน
โอ้ย แม่สาว อะไรอ่ะจับได้กัน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ขยำชื่อเราลงขยำชื่อเราเขาไม่ได้ใส่ขยำโต๊ะเราหรือเปล่าอ่ะ
จะปีเราบอกใจนี่เลย
อุ้ยมานี่นะน้องเขาบอกมาทีหลังดังกว่าโต๊ะเราเองมากเลยอ่ะ
ทำไมเขามาที่หลังเขาดังกว่า
จับ
โอ้คนไหนได้คนไหนจับไปเลย
คนหน่อยคนหน่อยคนหน่อย
บ้านเราเงียบเลย
เงียบเลยไม่ใช่แฮร์เมด แว่นตาเลแบน อะไรเนี่ยนัดดูอะไรนะ นัดไหน พุทอะไรอ่ะ
ยุนหรือเปล่า
มัดมัด ยุนนะยุน is it you ยุน is it you อ่า
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้มีการปิดตัวด้วย
รางวัลต่อไปเป็นผ้าพันคอของแฮร์เมด แกงอ่ะน้องมัดมาจบน้องมัดมาจบ
น้องมัดจกจกเลย
คนหน่อยแล้วลูกคนหน่อยลูกคนหน่อย
เอาไปให้แม่นะลูก
อะไรอ่ะ
อันนี้ไปให้แม่นะคะ
เอาแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเดือดแล้วเดือด ไม่ได้อะไรเลยแรกเทให้แม่หน่อย โมโหไม่ได้อะไรเลย
โต๊ะนี้ได้สี่เลยนะ
แม่
ลูก งาน
ลูก เร็ว เร็วลูก
คนหน่อยนะลูกของพวกเราอยู่ข้างล่าง ใส่กระดาษใบใหญ่
เขาใส่ใบใหญ่นะ
น้องปี
บอกว่าลูกทำงานลูกทำงานได้เฉยเลยอ่ะ
เอาถ่ายลูก หันหน้ามาเลยลูกหันหน้ามา
เอาอย่าเสือซื้อเฉียงนะแม่สาว
อะไรนะเนี่ยเทพบิดา
เราจับต่อเราจับต่อ
จับต่อเลยจับต่อเลย
ฉันรอรางวัลใหญ่ สงสัยจะถูกแก้วแรกหรือเปล่า ฉันรอรางวัลใหญ่
พี่โต
แล้ว ตากล้องได้เองเลย
ไม่เป็นไรโต๊ะเราได้กี่คนแล้ว
3 คนแล้ว
อะไรสี่คนแล้วค่ะ ที่สอน5 คนแล้วโต๊ะเรา
อะไรก็ได้อยู่นะ
จับจับพี่โตจับเราจะได้ให้มาเถอะ
มัดสั่งน้ำ
การ์ตูนบอกของผม
เหล้าเราก็หมดแล้วนะ
สั่งน้ำเปล่ามากิน
เหล้าเราก็หมดแล้วนะ
ขายครับ ขายเลยเหรอลูก
เอาสาเกมาด้วยแล้วก็น้ำเปล่ามาด้วย
การลงขายเลยตอนนี้
แม่สาว
โต๊ะนี้หมานมากเลยอ่ะ ไปจ่ายที่คาสิโน แล้วเมื่อกี้ว่าทำไมเนี่ย ลูกทำงานมาเลย
แม่สาวจับให้หน่อย กินเหล้าเหล้าไปขี้เหล้าขี้เหล้า
โอ้ยได้ไปแล้วเนี่ยขี้เหล้า มาแล้วมาแล้วขี้เหล้าขี้เหล้าระวังขี้เหล้า
แม่จำปีจับต่อไปอันนี้ก็ใหญ่
สมฐานะมากสมฐานะมาก สมฐานะสมฐานะ สุดยอด เลิศแล้ว
เอาเปิดเลยเปิดเลย
100 ยูโร
สวดมนต์เข้าไว้ลูก
ไม่เดี๋ยวโอเคเรามาละ50 ยูโรแล้วกัน อีกรางวัลหนึ่ง50 รางวัลที่1 100 2 50โอเค ก่อน100 เอา50 50โอเคอีกรางวัลหนึ่ง ไม่50 50 50พอแล้วพอแล้ว โอเค1 2 3 open ตาตา ไปเถอะไปเถอะถูกแล้วก็คือ ส่งถูกแล้วคนละ50 50
อะไรอ่ะ
ของเราแกงมาก
รวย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 ไม่ไหวอ่ะโต๊ะเราปังมากเลยอ่ะ ปังปริเย่เลยค่ะได้ทุกคน
อ่ะอีกรางวัลหนึ่งรางวัลสุดท้าย50 50 50 50 50ดวงใครดวงมันนะบอกแล้วว่าดวงใครดวงมันนะ
ให้นับชื่อหนูลงไปได้ไหม
โรส
ปังไม่หยุดอ่ะปังไม่หยุด
<laughs>